ณวัดคินคาคุจิ มื้อนี้ได้มาพาพี่พาน้องมาเบิง ความงดงาม ของสถาปัตยกรรม เมืองญี่ปุ่นเจแปนแดนอาทิตย์อุทัย โดยเฉพาะวัดคินคาคุจินี่เป็นวัดของท่านอาจารย์อิคิวซัง ผู้เป็นนักปราชญ์ แห่งยุคในสมัยนั้น ผู้ใดบ่มีผู้ใดบ่รู้จักอาจารย์อิคิวซังหรือเณรน้อยอิคิวซัง จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน อีคิวซังยังอยู่นะครับนะ เพราะฉะนั้นไม่เห็นแล้วความ เอ่อกลมกลืนระหว่างธรรมชาติ กับสิ่งปลูกสร้างสถาปัตยกรรมอันล้ำค่าผู้คนทั้งหลายจากหน้าหน้าประเทศเดินทางมาเพื่อชมเอกลักษณ์อันบ่คือผู้ใด ในหมองนี้ฉะนั้นมื้อนี้วันนี้ก็ มาเว้าสู่พี่น้องฟังได้ประโยชน์หลายอย่างในการทัศนศึกษาครั้งนี้ได้ เห็นวิถี และทัศนะและวิสัยทัศน์ในคนในอดีต ของประเทศญี่ปุ่นดินแดนอาทิตย์อุทัยขอความพี่น้องขอความสดใสจงบังเกิดมีแก่พี่น้องสำหรับมื้อนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าผู้คนหลายแห่งมันสิมาท้าทายรูปกับ อีคิวซังประเทศไทย <laughs>